เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมเพมาโกะทิมพูที่ประทับ ถึงยังสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปดอเดนมากรุงทิมพู โดยมีนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรภูฏาน และเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายภูฏาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จรวมทั้งมีจิตอาสาและประชาชนชาวภูฏานนับหมื่นคน เดินขึ้นภูเขามายังสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปดอเดนมาเพื่อเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้บรรพชิตภูฏานสามรูป เป่าแตรและแกว่งหม้อกำยานตามธรรมเนียมภูฏาน นำเสด็จขึ้นสู่ลานประทักษิณชั้นที่สอง โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานรอรับเสด็จ แล้วทั้งสี่พระองค์ทรงพระดำเนินผ่านคณะบรรพชิตภูฏานและคณะสงฆ์ฝ่ายไทยฝ่ายละ เจ็ดสิบสี่ รูป พระพุทธรูปดอเดนมาเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีความสูง ห้าสิบสี่ เมตร สร้างจากสำริดเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่สี่ ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา และการฉลอง หนึ่งร้อย ปี แห่งการสถาปนาราชวงศ์วังชุก ปัจจุบันเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะในเทศกาลสำคัญและการปฏิบัติธรรมทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน ทรงจัดพิธีสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ ลานพระพุทธรูป ซึ่งมีผู้เข้าร่วมพิธีกว่า หนึ่งหมื่น คน เมื่อทรงพระดำเนินถึงประตูทางเข้าวิหารใต้ฐานพระพุทธรูปดอเดนมา ตรุนกุจิกมีโชดา ประธานคณะบรรพชิตภูฏาน ซึ่งมีตำแหน่งเทียบเท่าสมเด็จพระสังฆราชของไทย เฝ้ารับเสด็จ และนำเสด็จเข้าด้านในวิหาร ทรงยืนที่หน้าโต๊ะแท่นบูชา ด้านหน้าพระวชิระกิลายะ พระประธานในวิหาร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายพระบรมสารีริกธาตุ สิบหก องค์ แด่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน มีสันฐานเมล็ดพันธุ์ผักกาด แปด องค์ และสันฐานเมล็ดข้าวสาร แปด องค์ ตามตำราพระบรมธาตุ ที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงได้รับตกทอดมาจากพระบุรพาจารย์ เพื่อประทานถวายแด่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน สำหรับประดิษฐานณราชอาณาจักรภูฏานเป็นการถาวรเพื่อเป็นที่เจริญพุทธานุสติ และเป็นสุภนิมิตแห่งมิตรภาพของคณะสงฆ์และประชาชนชาวไทยสืบไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินและดอกไม้ธูปเทียนแพโดยทรงวางที่โต๊ะกลางทั้งสี่พระองค์ทรงจุดประทีปไขเนยซึ่งวางอยู่ที่โต๊ะด้านหน้าของแต่ละพระองค์แล้วทรงส่งเทียนชนวนคืนแด่บรรพชิตภูฏานในการนี้ทั้งสี่พระองค์ทรงรับฟังการถวายคำบรรยายเกี่ยวกับวิหารทรงมีพระราชปฏิสันถานตามพระราชอัธยาศัยกับทอดพระเนตรภายในวิหาร จากนั้นผู้แทนองค์กรบรรพชิตภูฏานได้แก่พระคามารังดลถวายของที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหนึ่งสำรับและพระสังเกเคนดูถวายของที่ระลึกแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีหนึ่งสำรับหัวหน้าคณะสงฆ์ฝ่ายไทยได้แก่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์และสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเชิญพระพุทธวรายุวัฒนศาสดาหน้าตักเก้านิ้วและพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหน้าตักห้านิ้วและเหรียญพระรูปซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานถวายแด่สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานเพื่อเป็นที่ระลึก ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับโรงแรมที่ประทับโดยมีประชาชนยืนส่งเสด็จตลอดสองข้างทางอย่างเนืองแน่น ทั้งนี้ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินถึงยังสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปดอเดนมาสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการณมณฑลพิธีพระพุทธรูปดอเดนมาโดยคณะบรรพชิตฝ่ายภูฏาน เจ็ดสิบสี่ รูปเจริญพระพุทธมนต์แบบวัชรยานและคณะสงฆ์ฝ่ายไทย เจ็ดสิบสี่ รูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลด้วยบทเจริญชัยมงคลคาถา ต่อจากนั้นเสด็จออกณห้อง ห้าศูนย์แปด โรงแรมเพมาโกะทิมพูทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุกสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่สี่โดยทรงมีพระราชปฏิสันถานตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่สี่ทรงครองสิริราชสมบัติระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันมีพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายของที่ระลึกแด่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่สี่เป็นไม้แกะสลักลายสัตว์ป่าธรรมชาติขนาดกว้าง สี่สิบสี่ เซนติเมตร ยาว แปดสิบ เซนติเมตร จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการหลวงเดเชนโชลิงซึ่งตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานพระราชวังเดเชนโชลิงโดยมีสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานรอรับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการความร่วมมือระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงของไทยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภูฏานโครงการหลวงเดเชนโชลิงเป็นหนึ่งในโครงการหลวงของราชอาณาจักรภูฏานที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงของไทยกับกระทรวงเกษตรและปศุสัตว์ภูฏานในการเพาะปลูกไม้ดอกและพืชสวนต่างๆทั้งนี้มูลนิธิโครงการหลวงของไทยได้ส่งเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้ด้านการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์แก่โครงการหลวงภูฏานส่งผลให้ภูฏานสามารถปลูกไม้ดอกคุณภาพสูงและปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ และมีการทดลองเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนและปลาเทาส์ปัจจุบันอยู่ภายใต้แผนความร่วมมือระยะที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆที่จิตอาสาเดซุปเข้าไปมีส่วนร่วมอาทิการปลูกต้นไม้ปีละหนึ่งล้านต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเข้าไปมีส่วนร่วมในโครงการขนาดใหญ่ของรัฐเช่นการสร้างเขื่อนพลังงานน้ำสร้างทางหลวงเพื่อการพัฒนาประเทศการควบคุมประชากรสุนัขและการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า และทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ One Gong One Product หรือ โอ กอป เป็นโครงการในพระราชินูปถัมภ์สมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานและมีสำนักงานโครงการในสมเด็จพระราชินี Queen's Project Office คิว พี โอ เป็นหน่วยงานกำกับดูแลเพื่อส่งเสริมสินค้าและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นช่องทางสร้างรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนในชนบทอย่างยั่งยืนโดยโครงการได้รับแรงบันดาลใจจากโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ One ตำบล One Product โอ ท็อป ของไทยและโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งผลิตภัณฑ์ One Village One Product โอ วอป ของญี่ปุ่น ในการนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานณพลับพลาที่ประทับรับรองก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังโรงแรมที่ประทับ ต่อจากนั้นเสด็จออกณห้อง ห้าศูนย์แปด ชั้น ห้า โรงแรมเพมาโกะทิมพูซึ่งเป็นโรงแรมที่ประทับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ดาโชเชลิงโตบเกนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรภูฏานและนางตาชีโดมาภริยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและทรงมีพระราชปฏิสันถานตามพระราชอัธยาศัย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระราชาธิบดีวิลเลม อเล็กซานเดอร์แห่งเนเธอร์แลนด์กรุงเฮกในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันมีความยินดียิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของประเทศและประชาชนชาวเนเธอร์แลนด์สืบไป สิ่งที่น่าปลื้มใจสำหรับไทยคือการที่ได้เห็นเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นมิตรที่ใกล้ชิดของเราได้พัฒนาเพิ่มพูนความมั่นคงเข้มแข็งในฐานะประเทศหนึ่งในระดับแนวหน้าของเศรษฐกิจโลกรวมทั้งในฐานะประเทศหนึ่งที่มีบทบาทนำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เรามีความภูมิใจในความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างพระราชวงศ์และประชาชนของทั้งสองประเทศและจะพัฒนาสร้างเสริมความสัมพันธ์บนพื้นฐานของความสัมพันธ์ทางการทูตอันราบรื่นที่ดำเนินมาเป็นเวลา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ปีต่อไป หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนและไมตรีจิตที่ฝ่าพระบาททรงมีต่อประเทศของเราทุกฝ่ายก็จะไม่ลดละความพยายามในการสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรปซึ่งจะสร้างประโยชน์สุขร่วมกันเป็นอเนกประการ อีกทั้งทำให้ประชาชนทั้งสองประเทศมีความผูกพันแน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรทิตวันโนซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบแปด ปีพรรษา หกสิบแปด สมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรทิตวันโนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีได้อุปสมบทณวัดโสมนัสวิหารมีสมเด็จพระวรรณรัตน์จับทิตธรรมโมเป็นพระอุปัชฌาย์ตั้งใจศึกษาพระธรรมคำสอนสอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยคและสำเร็จการศึกษาปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยประกาศนียบัตรชั้นสูงจากสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศและปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ด้านการบริหารและการปกครองคณะสงฆ์เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุตและอดีตที่ปรึกษามหาเถระสมาคมอีกทั้งยังเป็นพระเถระผู้มีความรู้ความสามารถด้านปริยัติและปฏิบัติเขียนหนังสือทางพระพุทธศาสนาไว้จำนวนมากสอนกรรมฐานเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์เสมอมา
เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงออนอนงปิยนาถวชิรพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังสนามกีฬาราชนิเวศกรีฑาสถานกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีในการนี้เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ยอดนักกีฬาจัดแสดงพระปรีชาสามารถทางด้านกีฬาประเภทต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นผู้แทนพระองค์กล่าวเปิดการแข่งขันกรีฑาเยาวชนมฤคทายวันเจ้าลมกรดครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนร่วมกับสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นภายใต้โครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโครงการด้วยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าตั้งแต่ยุวชนเยาวชนตลอดจนประชาชนหันมาสนใจและมีนิสัยรักการออกกำลังกายที่นอกจากจะทำให้สุขภาพที่แข็งแรงแล้วยังเป็นเกราะป้องกันภัยจากยาเสพติด ทั้งยังเป็นการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านกรีฑาให้แก่เยาวชนไทยทั่วประเทศสร้างเวทีให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพค้นหาเยาวชนที่มีความสามารถเพื่อพัฒนาไปสู่นักกีฬาระดับชาติและนานาชาติตลอดจนเสริมสร้างความมีระเบียบวินัยความสามัคคีและความมีน้ำใจนักกีฬา การแข่งขันแบ่งเป็นรุ่นเยาวชนชายหญิงอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีและรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทำการแข่งขัน เจ็ด รายการมีนักกีฬาจำนวน สองร้อยสิบสาม คนจาก สิบเอ็ด จังหวัดและนักเรียนจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเข้าร่วมการแข่งขัน ระหว่างชมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศผู้แทนพระองค์มอบเหรียญรางวัลแก่เยาวชนที่ชนะเลิศการแข่งขันประเภทต่างๆอาทิวิ่งร้อยเมตรชายรุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเหรียญทองได้แก่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์วิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเหรียญทองได้แก่โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีวิ่งผลัดสี่คูณร้อยชายหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเหรียญทองได้แก่โรงเรียนวัดตำหนักเหนือชื่นวิทยานุสรณ์จังหวัดนนทบุรีและโรงเรียนเทศบาลนครนนทบุรี พร้อมกับมอบถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลแก่ทีมชนะเลิศคะแนนรวมประเภทอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีชายหญิงได้แก่โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีรางวัลชนะเลิศคะแนนรวมประเภทอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีชายได้แก่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษาจังหวัดนครปฐมรางวัลชนะเลิศคะแนนรวมประเภทอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีหญิงได้แก่โรงเรียนวัดตำหนักเหนือชื่นวิทยานุสรณ์จังหวัดนนทบุรี ภายหลังจากมอบถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลแล้วผู้แทนพระองค์กล่าวปิดการแข่งขันและให้กำลังใจนักกีฬาโดยการแข่งขันนี้นับเป็นเวทีแสดงศักยภาพของเยาวชนไทยที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาวงการกรีฑาของประเทศสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะด้านกีฬาควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและความมีระเบียบวินัยอันจะนำไปสู่การสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศในอนาคต
วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลสังฆทานอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่สี่เป็นพระราชอุปัชฌาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สิ้นพระชนม์วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสจึงจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเป็นประจำทุกสัปดาห์สุดท้ายของเดือน
ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนสามชุดไปมอบแก่เด็กหญิงนัชมีศรีมารักษ์เด็กชายอัสมีนดือเรนาและนายรุสลีบินยาที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน แปดสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชน ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังวัดทำเนียบธรรมารามอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ร้อยตำรวจโทวัฒนารมณ์ชูมาปานจากนั้นถวายสิ่งของพระราชทานแด่พระบุญส่งกลิ่นบุญแก้วพระเสริมทองเต็มแก้วสามเณรโภคนิตโมราสินสามเณรเฉลิมชนฟูลพิพัฒน์และสามเณรวรินทร์จักคะซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายก่อความไม่สงบในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อจากนั้นพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจสามเณรวงศกรชูมาปานอายุ สิบห้า ปีซึ่งมรณภาพจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ที่โรงแรม The Majestic เอ็ม เจ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี ในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา เป็นประธานปิดอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดกิจกรรมบูรณาการตัวชี้วัดคุณธรรม สิบสอง ประการ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน นำไปสู่การจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิผล และเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ ตามโครงการสัมมนาเพิ่มศักยภาพ ผู้บริหาร ครูและบุคลากร โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมในพื้นที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดแพร่และจังหวัดน่าน ซึ่งจังหวัดสกลนครจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ มีผู้บริหารครูและบุคลากร จากโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรม ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร สิบสี่ แห่ง รวม สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนเข้าอบรม เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ วิเคราะห์รูปแบบการทำงาน นำไปปรับแผนให้เหมาะสมในสถานในสถานศึกษาของตน ตามสามเสาห้าหลักกลยุทธ์ประกอบด้วยการพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ และการบริหารจัดการโรงเรียนให้มีคุณภาพ อันเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยเฉพาะโครงการด้านการศึกษาในถิ่นทุรกันดารเพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ส่วนการอบรมเชิงปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดแพร่และจังหวัดน่านจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดน่าน